สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยยี่สิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยยี่สิบห้า วันนี้ก็คือ ความน่ารักของไบรท์วชิรวิชญ์ผู้ที่ทำให้ช่องว่างระหว่างศิลปินกับแฟนคลับมันแคบลงค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมขอแวะมาพูดถึงความน่ารักของน้องไบรท์กันสักหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่เพราะว่าอยากจะมาเล่าความน่ารักความประทับใจที่มีต่อน้องจริงๆ เพราะว่าเห็นแล้วมันอดใจไว้ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน คือวันนี้น้องไบรท์ได้แวะไปที่งานนิทรรศการรูปถ่ายที่บ้านเบสจัดขึ้นนะคะ คือวันนี้น้องแวะไปทั้งๆที่วันนี้น้องก็มีงานช่วงเย็นนะคะ เพราะช่วงเย็นน้องมีงาน เอฟ โฟร์ Thailand First Premiere นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่จะ on air เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ แต่ว่าวันนี้น้องก็ยังปลีกเวลาเพื่อที่จะไปงานนี้ เพราะน้องรู้ว่าแฟนคลับตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อน้องจริงๆ แล้วอีกอย่างในงานนี้ก็จะมีโปรเจกต์ดอกไม้เงินหรือโปรเจกต์ต่างๆที่แฟนคลับทำให้น้องเนื่องในวันเกิดของน้องในปีนี้นะคะ ก็คือจะไปรวบรวมกันไว้ที่งานนี้ น้องก็เลยอยากจะไปเก็บโปรเจกต์ต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ไปดูนิทรรศการ แล้วก็เหมือนน้องอยากจะไปเจอแฟนคลับที่งานนี้ด้วยค่ะ เพราะว่า งานนี้ก็มีแฟนคลับไปดูนิทรรศการกันเยอะมากๆค่ะทุกคน วันนี้น้องไปกับคุณแม่แล้วก็คุณลุงอีกคนนะคะ แล้วน้องก็ไปถ่ายรูปรูปภาพของตัวเองต่างๆที่โชว์ไว้ในงานนะคะ มาลงที่ Story IG ด้วย เดี๋ยวนะ ในคลิปที่น้องถ่ายมา มันมีรูปนี้ติดมาด้วยค่ะทุกคน แหมพ่อที่ถ่ายให้ติดรูปนี้มาด้วยเนี่ย อยากจะอวดฝีมือการถ่ายรูปของตัวเอง หรือว่าอยากจะอวดแฟนจะพ่อเอาดีๆ คือปีที่แล้วก็มีรูปของน้องวินอยู่ในนิทรรศการด้วยนะคะ ก็คือเป็นรูปถ่ายที่เป็นฝีมือของน้องไบรท์เองนั่นแหละค่ะทุกคน รูปนี้น้องก็เป็นคนถ่ายเองแถมอัพลงที่เพจ I saw it before ที่เป็นเพจรูปถ่ายของน้องเองด้วยนะคะ แล้ววันนี้รูปนี้ก็มาอยู่ในนิทรรศการรูปถ่ายของน้องเองอีกด้วย คือไบรท์รักน้องวินมากจริงๆนะคะ เพราะไบรท์จะมีน้องอยู่ในทุกๆช่วงเหตุการณ์ในชีวิตของไบรท์เลยค่ะ คือสมกับที่เขาเกิดมาเพื่อคู่กัน เกิดมา support กันและกัน แล้วก็เกิดมาเพื่อมีกันและกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตค่ะทุกคน คือปีที่แล้วน้องก็แวะไปที่งานนิทรรศการแบบนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับแบบนี้นะคะ น้องถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก่อนจะกลับน้องก็มียกกล้องขึ้นมาถ่ายแฟนคลับด้วย แล้วก็ยังมีตะโกนฝากแฟนคลับให้ดู เอฟ โฟร์ คืนนี้ด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยครับลูก คือไบรท์เป็นดาราศิลปินคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าช่องว่างระหว่างศิลปินกับแฟนคลับมันแคบลงจริงๆ มันไม่ได้กว้างจนเกินไป มันเลยทำให้เรารู้สึกอบอุ่น คือพอเห็นแล้วยิ่งหลงรักน้องมากขึ้น คือไม่แปลกใจเลยที่น้องจะมีคนรักเพิ่มขึ้นมากมายขนาดนี้ ว่าไหมคะ?
ค่ะคลิปนี้พี่ชมต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ไปงานวันนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากกันนะคะ มาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นได้ดูความน่ารักของน้องร่วมกันนะคะ วันนี้พี่ชมต้องขออนุญาตนำรูปนำคลิปพวกนี้มาประกอบในการเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ในงาน แล้วก็ไปดูความน่ารักของน้องกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เป็นลมมากเลย เป็นลมอ่ะ มากเลยหล่อจังวะโห
นั่งแถวก็ได้นะ เนี่ยจะกลับทางนี้ค่ะ นั่งแถวไหม
เขาบอกเขาจะออกมา
เออเดี๋ยวตอนเดินกลับรบกวนไม่เดินตามแล้วนะคะ ใส่หน้าหมาหน้าแมวใส่เรา
เดี๋ยวหลบนิดนึงนะเดี๋ยวพี่ให้น้องถ่ายข้างหน้าหลบนิดนึงนะหลบหมดเลยค่ะ
ซ้ายขวา
หลบเลยค่ะทางแถบนี้หลบหน่อยได้ไหมคะ เปล่าค่ะหลบไปทางนี้เลยค่ะ หนูหนู แอนแอนถ่ายให้ลูก โทษนะคะหลบซ้ายหลบขวาให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวจะให้กล้อง
เอาไปหนึ่ง
โอ้ยสวัสดีค่ะ หล่อมาก บ๊ายบาย บายบาย บาย Happy birthday ล่วงหน้านะครับ มีหนึ่งสอง Happy birthday
Happy birthday นะคะ
เห็นไหมคะทุกคนน้องน่ารักมากๆเลยเนาะทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดแล้วก็อบอุ่น อบอุ่นทุกครั้ง คือทั้งๆที่น้องก็งานเยอะช่วงเย็นก็มีงานต่อแต่น้องก็ยังแวะมา แค่นี้ก็ทำให้แฟนคลับอย่างเรายิ้มแก้มแตกแล้วก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วจริงไหมคะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความน่ารักของน้องไบรท์มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่ชมเห็นความน่ารักของน้องแล้วอดใจไว้ไม่ไหวเลยอยากนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นร่วมกัน งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาฟินกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ